น้องจะเข้าไปเอาอะไรลูก จะเข้าไปเอาอะไร อะไรอยู่ในนั้น หืม เอาเอาเปิดเองเลย เปิดเองเลยลูก เปิดประตูเองเลย หมุนหมุนหมุน เก่งเก่งเก่งเอาหมุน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  เปิดเอง เปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้ว เปิดยืนขึ้น ยืนขึ้นเปิดแล้ว เปิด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 ดีๆ เอ๊ะ เอาใหม่เอาใหม่พยายามเปิดให้ได้ลูก เอายืนขึ้น ยืนขึ้นเปิดแล้ว หมุนหมุนหมุน เปิดตรงไหน เปิดประตูตรงไหน เปิดตรงไหน บอกแม่เปิดตรงไหน ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นครับ ยืนขึ้นครับลูก ยืนขึ้นแล้ว ยืนขึ้นแล้ว แม่พาบิด แม่พาบิด เก่งเก่งแม่พาบิดให้ แม่พาบิดให้ แม่บิดให้ แม่บิดให้ ไป ไปหาอะไร มาเร็ว เอาเอาเอาสไลด์เอาเอาทำยังไงอ่ะ อืม อืมสไลด์แล้ว อย่าดึงน้องลูก น้องไส้ขาดหมดแล้วน่ะ ลักกี้ไม่เอาไม่ดึงน้อง